มานะมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ฟังเสียงไอ้คิมนะฟังเสียงไอ้คิม
นะลงกูขอลงพร้อมกันเลยนะไม่ต้องลังเลนะไม่ต้องลังเลนะ
เอออย่าบัมอย่าบัมอย่าบัมมันผมยิงเขาหน่อย
ช่วยกันอยู่เลนขวาไว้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 คงเลนขวาไว้ คงคงเลนขวาเพื่อน เลนขวา เฮ้ยมามามาเราลงไอ้ตรงไอ้ตรงทางแยกไอ้ตรงโค้งไอ้ตรงโค้งอ่ะที่เรารวมมันเยอะอ่ะตรงโค้งอ่ะ
ล่วงนะแพ้ล่วงนะ
มาเจอน้องมันมาเจอกูมันเอาศพเพื่อน
ไอ้ลงลงข้าง อี พี ได้ป่ะไม่ต้องใน อี พี เลนซ้ายเลนซ้ายตรง อี พี ตรง อี พี รถขาวรถขาวอ่ะรถขาวอ่ะ ลงนี้มาลงนี้มาลงนี้มาลงให้หมด
ไปไหน
มาล่วงมาล่วงเพื่อน
ไอ้ลงดิลงดิลงดิมึงลงกันน้อยเหรอเนี่ยลงดิลงอยู่แปดคนเนี่ย
ลงดิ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 
ไปเล่นในไฟเลยไปไปยิงในไฟเลย
ลงดิลงดิ
เลนซ้ายก็เลนซ้ายดิ
เลนซ้ายนะอย่าขยับ
กูโดนแก้สามข้อนะจิม จิมบนเขาสามข้อนะจิม
ไอ้เพื่อนโดนเอาไปเยอะนะเพื่อนโดนเอาไปเยอะ
ไอ้เอารถกบดิรถกบสามท่อ
หน่อยตามศพเพื่อนหน่อยครับตามศพเพื่อนหน่อยครับวิ่งตามศพเพื่อนหน่อย
มาจิมจิมต้นไม้เลยจิม
ฮัลโหลขอปืน
เขาล่วงหมดสองคันปืนเขาล่วงหมดสองคัน
เอารถตำรวจมาดิเอารถตำรวจมาดิ
ปืนมาบนเขาไหนได้ไหมเขาสามท่อปืน
รถตอรอล่วงแล้วรถตอรอล่วงแล้ว
เล่นด้วยกันไม่หน่อยเล่นด้วยกันไม่หน่อย
ไอ้ไอ้มาร์คทิ้ง
เอ้ยดึงเพื่อนอีกดิดึงเพื่อนอีก
มันจะไปจุ่มเพื่อน
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเฟิร์ส
ไม้ซ้ำหน่อยมาร์ค
เข่าไว้ดิคุมเข่าไว้เฮ้ยเจ็บปืนเอาคุมเข่าไว้คุมเข่าไว้ยืนยืนเข่าไว้เลย
ไม่พี่กดได้ไหมใครอ่ะ
มาหน่อยได้ไหม
จ๋าว่าไงลูก
หน่อยบ้านเขามาเพื่อนหน่อยบ้านเขาบ้านเขามาเพื่อน
ได้ค่ะลูกได้ได้
โดนอุ้มอยู่บ้านเขาโดนอุ้มอยู่บ้านเขา
บอสจุ่มนะบ้านเขาบอสจุ่มนะ
บอสจุ่มแล้วบอสจุ่มเลยยิง
ยิงยิง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มันจะมาซ้ำกูมาซ้ำกูยิงสวย ยิงซ้ำอีกสวย
ยิงยิงแล้วยิงแล้วยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลี้ยหมดมึงเลี้ยหมดมึงเลี้ยหมดทางขวามีสองคนทางขวามีสองคนเห็นไหม
บ้านไม่มีเลยเนี่ย ยิงได้ไหมยิงได้ไหมอยู่บ้านมานะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม ยิงได้ไหม
ชนอย่าชนอย่าชนกำลังยิงปีเลยอย่าชนอย่าชน
ไอ้เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปข้างหลังมึงไปจุ่มดิ
ไปไกลเขาอ่ะ
บ้านไปยิงให้หน่อย
ไปเล่นบ้านมันไปเล่นบ้านมัน ไปเล่นบ้านมันฟังเสียงกูไปเล่นบ้านมันฟังเสียงกู
หลังไฟต้องจมลอยหลังไฟ
ไม่ไหวไม่ไหวออก
เชี่ยแม่งคมกว่าว่ะ
กดเรื่องล่างเลย
มาคนเดียวออกมาเลยใครเล่นหลังบ้านคนเดียว
พุ่มขวาขวา
วิ่งออกมาวิ่งออกมาเล่นกลางไฟกับเพื่อนมาเล่น
ไฟกลางมึงกลับมาเล่นมึงไปเล่นบ้านมันนะมึงทะลุมานะ
เล่นไว้เพื่อนสวย
ปืนมา
สวย
ตายเพื่อน สวยเพื่อนดีมา
เลสเลสพี่โดนกดอยู่ตรงไอ้เขาเขาเขาแหละไอ้เขาอ่ะตรงเขา
เก่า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 ตรงเก่าอ่ะตรงเก่าอ่ะตรงเก่าอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย
ตรงเก่าอ่ะตรงเก่าอ่ะตรงเก่าตรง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 เก่าอ่ะ ตรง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 เก่าตรงเก่าตรงตรงเก่าเก่าไหนอ่ะเก่าไหนเก่าไหนอ่ะเก่าไหนอ่ะเพื่อนเก่าไหนอ่ะเก่าไหนเอ่ยเก่าไหน
พี่ลงอ่ะ
เก่าไหนเก่าไหนเก่าไหนเอ่ย
อ่ะระวังระวังถอยอ่ะ
กูตายเออ
เดี๋ยว นึงนะ โอเคแล้วนึงนะ
ต้าจรันทำผลงานที่ STAR TOWN แล้วที่ดาวทาวนี่เป็นผลงานของต้าปะครับ
ผมไม่ยิงยิงข้างหน้าไม่ตก ไอ้เหี้ยยิงยิงไม่แตก
ยิงให้พี่ต้นหน่อย
อีพีพีออกรอรอรอ
เฮ้ยเล่นปืนบนรถเยอะๆไปชูเพื่อนหน่อยไปชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนวิ่งวิ่งชุบชุบ
ที่หลังบ้านอ่ะมึงช่วยกูหน่อยดิมึงช่วยมึงช่วยยิงเพื่อนหน่อยเพื่อนชุบเยอะ
โบขึ้นได้ไหมโบโบขึ้นได้ไหม
ชุบแล้ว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 
เอ้าไม้เดียวตายอีกแล้ว
อย่าเพิ่งด่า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 โฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
กดมันพี่กดมันกดมันหน่อยกดมันหน่อย
อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าโอเคอย่าเพิ่งด่า ไปไปเลยชุบหน่อย เอาลง
ชุบชุบไปไปเอาเพื่อน
ป้อมปืนอยู่กูนั่ง
ทะลุไปเอาเพื่อนได้ปะเพื่อนไอบอลโดนนู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะปลายมือ ไม่เล่นไม่เล่นไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนก่อน ไอเพื่อนนอนตายอยู่เนี่ย
พี่หวังพี่หวังยิงให้หน่อย
กระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
งานข่าวนี่มันปะ
เดี๋ยวกบดีกบดีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้น เล่นปืนบนรถเยอะๆแล้วก็ทะลุไปเอาศพเพื่อนด้วยมันเอาศพเพื่อนไปหลังบ้านมัน
ไหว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 
เฮีย
ป้อมปืนนะกูนั่งนั่งนั่งยิงให้อยู่ไปยิงให้อยู่ดึงเพื่อน
ยิงยิง
เพื่อนหน่อย
เยอะเอาเพื่อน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 ก่อนเล่นปืนให้เปลี่ยนปืนเยอะ
กูตกนะกูตกนะกูตกนะ พุ่มซ้ายพุ่มซ้ายไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
เพื่อนหน่อย
เวกเตอร์ไอ้แท็กดำแท็กดำเอาหน่อยแท็กดำ
เฮ้ยเฮ้ยดันขึ้นไปสูงนี่ดันขึ้นไปเล่นบ้านมันดีนะ
ไอ้ทะลุไปบ้านมันทะลุไปบ้านมันบ้านมันอ่ะ
เล่นมึงอยู่ฝั่งนั้นไปนะเดี๋ยวกูไปอีกฝั่ง
ตกนะกูตกนะ
เอาลุกขึ้นไปสูงๆเลยเอาลุกขึ้นไปสูงๆเลยไอ้ไปกลาง
ขึ้นเขามายิงฟรีพี่
โอ้ไดมันเฮด ที่อยู่ใน
กลับมาแก้กินกินกินร่วมกินเพื่อนเดิมกินเดิม
ไปตบรถก่อนนะอย่าลง
ตบเพื่อนหน่อยหลังไอ้เอาตบเพื่อนหน่อย
กลัวมากเราไม่แก้เลยนะ
บอกมาเล่นเลย
กินกูเดิม
พี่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 
เอา
เอาตบเพื่อนหน่อยเอาตบเพื่อนหน่อย
ดันมาดิมึงดันยางมาเลยมึงดันยางมาดิ
หลังไฟชุบเพื่อนหลังไฟ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
หลังไฟชุบเพื่อนตบเพื่อนหน่อยหลังไฟชุบเพื่อนเยอะตบเพื่อนหน่อย เพื่อนหน่อยหลังไฟหลังไฟเอาชุบเพื่อนเยอะ
เพื่อเพื่อพี่หนุ่ม
ตรงพุ่มตรงสามไปเลย
ไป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 ดันค่อยดันไป ไอ้รถรถกูมันคว้ามามันชิปอีไม่ได้ใช่ปะ
เลสเอาเพื่อนก่อนไอเลสมันมาเติมเยอะไอเลส
สวยน้อง
เราได้แล้วเพื่อน
ยิงอยู่เรื่อยๆเนี่ยยิงอยู่เรื่อย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮียไอ้สัตว์
โอ้ไอสัตว์ ได้
ไอ้นั่นน่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ ได้ ได้ได้ได้ ไอ้เสร็จแล้วเอาศพมามากักบ้านบ้านเรา
ศพมันด้วยมันตายมึงถือศพมันด้วย
มันเดี๋ยวมัน
ทะลุไปทะลุตรงนี้เยอะไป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 ดันไป
เอาศพไปตามคุ้มเลยดิศพมาตรงกลางไอ้เป้าโอเค
เอาศพไปหน่อยศพไปหน่อย
ตาหนูเองหนู
ไอ้ตรงนี้เยอะไปตรงนี้เยอะไปทะลุไปช่วยเพื่อนข้างหน้าหน่อย
เกตตรงลงลงไฟฟ้าเยอะ
ตรงไหนหนูจะวิ่งไปตอนนี้
ทะลุไปบ้านเขาเลย ข้างหลังเขามาข้างหลังเขามาข้างหลังเขามา เกียร์ข้างหลังให้จบ
ดูศพที่ซิลินโต
เอ๊ะเล็กกูโดนมาชื่อซ้ำไอเล็ก
กลางไฟปกแก้มเพื่อนไปยิงด้วยยิงยิง
เฮ้ยควักปืนเรื่อยๆหน่อยเพื่อนควักปืนเรื่อยๆหน่อยควักปืนเรื่อยๆรถตกรถไอเล็กที่เดิมเลย
กบหลังไฟมันกบหลังไฟมัน
ไฟคอปืนอีกในไฟคอปืนหน่อย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านดูหน่อยหลังบ้านดูหน่อย
หลังบ้านให้อยู่นะมามาหลังบ้านหน่อย
หลังบ้านหลังบ้านหลังไฟหลังไฟ
เอาเอาศพละกักหลาย ๆ กองเอาศพกักหลาย ๆ กองนะ
เฮ้ยปืนตัวมันหล่นหลังไฟเขา
มันมันมามันมามันมาจุ่มนะนะหลังบ้านนะ
ไม่ได้
นายขึ้นรถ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 
เขาวอหน่อยเขา
ปืนถือปืนดิใครมีปืนมึงถือปืนดิ
เดี๋ยวเรียกกดไป
กดตัวตรงกลางมือดันมาหน่อยดิตรงกลางมือดันดันมาทางอีพีไกลๆสุดอะเห็นปะเพื่อนเพื่อนลุมลุมเล่นอยู่อะเห็นปะ
ไปเล่นตรงกลางไปเล่น
กบหลังบ้านหน่อยกบเท้ากบเท้าหลังบ้านหน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยกบเท้ากบเท้า
ทางทางทางขึ้นทางทางขึ้น
กบเท้าหน่อยพี่กบสีเท้าพี่
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
สอง
มาชุบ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 
ไหวแล้วมึงกลับมารวม
มาชุบดิหายไปไหนวะไอ้สัตว์
มันตายแล้วปะ
กดมานะหลังบ้านหลังบ้านกดมานะ
บ้านเขามึงรีบปิดดิไหนบ้านเขามึงรีบปิดดิ
ตรงไหนพี่มัด
เกิดนะเกิดนะ
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
หลังไฟเขามันจะหนี
เดี๋ยวขออันนี้ก่อนกำลังเม้มอยู่
โอ้ยขยะ
ปืนมันบนเขาปืนบนเขาฟังไม่หน่อย
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
มาซ้ำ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 ซ้ำซ้ำต่อซ้ำต่อเอาให้ตายเนาะแป๊บนึงนะคะโลกโอเคไหม
มันจะหนีพี่บ้านเขาเรา
เดี๋ยวดีกำลังนี่อยู่กำลังเม้มอยู่แต่ยังฆ่าเขาให้ตายลูกไม่งั้นเดี๋ยวดีแพ้โอเคไหมคะ
ใจเย็นเพื่อนเราได้แล้ว
สวยปะยิงแล้วมีหัวใจสวยปะสวยน้องสวยสวยเอาศพออกมาศพไปกัก
อีกศพอีกศพพี่อีกศพอีกศพหยิบไปหน่อยดิในพุ่มในพุ่มข้างหลังรถ
ให้อะไรนะคะ ลองเลย
มึงเห็นศพตรงไฟฟ้าดิมา
ลองมีหัวใจเหรอ
อุ้มศพลงไฟฟ้าหน่อยดิเอาศพให้
เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไปกองไป
ชิวชิว calm down calm down
ไม่มีไม่มีนี่ไงหัวใจ
Take it easy take it easy
นี่หัวใจขึ้นปะ
จะหนียิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ใช่
ยิงหน่อยยิงหน่อยมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว
ฮัลโหลไอ้ใครใครชนรถเฟอร์ให้หน่อยได้ป่ะตรงข้ามกับโรงงานโรงงานน้ำมันอ่ะไอ้โรงงานไฟฟ้าเนี่ย
ฮัลโหลแพ้เราเอาศพมันมาให้แพ้เราแพ้เรา
อ่ะโอเค
จัดการบุรพาหน่อยสิแพน
มามามาเราได้แล้วตำรวจน้อยมึงฟังกูตั้งสติ
เข้าไก่ได้ไหมขอคันนึง
เสียงดังเหรอเดี๋ยวดิเล่นอันนี้อยู่ไงลูกถ้าไม่เสียงดังเพื่อน
ไปอยู่ไหน
ใช่
ไก่เอาไว้ก่อนไก่เอาไว้ก่อนเลย
พี่หวังเอาเคสไหมพี่หวัง
สองเคสมาพี่สองเคสเฮ้ยซ่อม
ไม่
เพื่อนทำไมเนี่ย
รถมาได้ไหม
แปลรถแปลรถบอกบอกเพื่อนที่บัฟศพอยู่บอกแปลรถดิกลับแปลรถแล้ว
มึงมึงมึงบอกเพื่อนเลิก
ไอ้กูได้วันนี้
ครับพี่สาวสวยครับพี่สาว
เฮ้ย เฮ้ยไปแป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนบอกว่าให้ไปเอารถมาครับไป
เอารถมา
ไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา
ไอ้ควาย
มามาถือศพหน่อยมาถือศพหน่อย มาถือศพหน่อย
ตรงนี้นี่ไม่ต้องเอาศพไปดิ
ไอ้เป้าห่อศพอยู่ไหนเป้า
ไปดิมึงเอาไปศพไปกองไว้ตรงนั้นดิ
ยังไม่น่าแปะมาแปะ
กองไว้เวลาเปิดฮาคีมันจะได้เล่นง่ายอ่ะ
แพนแพนแพนห่อศพพร้อม
เอาเอาศพไปตรงตรงตรงที่รวมมันก็ได้จะได้มีฮาคี
ฮัลโหลน้องทำอะไรอ่ะ
มีแล้วอยู่พี่มาแล้วไม่ใช่หรอ
ฮัลโหลน้องทำอะไรน้อง
เครื่อง
ฮัลโหลเห็นว่าพอมีตั้มมาเว้ยมันชนะไปเว้ย
เก็ต
พี่เก็ตตีไป
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็ตไม่ฟรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็ตปีศาจไม่ปีโป้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็ตเอ็กจาร์
โอ้โห
มึงไปไก่เปาหน่อยไปไปไก่เปาหน่อยไปเอา
ไอ้เหี้ยสอรี่ใครวะ ขอไอ้ขอห่อหน่อย
ไหนเป้า
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อยไม่มีห่อว่ะมีใครมีห่อปะ
ไอ้กูว่าในตัวเขาก็น่าจะมีห่อว่ามันปล้นได้ปะ
พี่อยู่ไหนอ่ะพี่พี่มาเปาเอ้ย
เปามึงไปเลเวลไหนเฮ้ยคนอื่นเงียบก่อนดิเปาไปเลเวลไหน
เลเวลล่างพี่เลเวลล่างแต่ผมต้องเปิดฮาคีก่อนนะต้องมีคนเปิดฮาคีไว้ตรง
นี่เลยกูเปิดให้มึงออก
ไม่ถือศพหลังบ้าน
สู้ๆนะคะจากอเล็กของอเล็ก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่าไงว่าไง
พี่เกตกระสุนเหลือป่ะพี่เกต
กระสุน ไป พอมีเรื่องอะไร
หกหกสองพี่ ผมไม่อยากจะโม้อ่ะไปเนี่ย
ครับโหดโหดทุกคนนะเนาะ
แพนพี่มีถุงห่อแพนมีถุงห่อพี่
พี่ถุงห่ออยู่กับพี่เปาหมดเลย
มีมีพี่บอลอยู่พี่บอลเอาผมเอาผม
กูถามว่าใครมันด่าเย้ยคิดน้องกูไอ้เหี้ยมึงเก่งแต่แต่ในรูตัวเองมึงภูมิใจ
ลูกมันเรื่องกูดิไอ้บอสไอ้ควาย
เก่งแต่ในรูนะครับ
ผมวิ่งมาจากบ้าน
เพื่อนกู
กูเด็กที่ตัวไหนที่คิดจะลงกูนะครับ
ไปเก็บงอนทิ้งอย่างนั้นอย่างทิ้งอย่างนั้นอย่างทิ้งอย่างนั้น
ไอ้ใครมีถุงห่อปะ
มีให้อยู่พี่เกตเล่นแหละ
เลขหกห้าเจ็ด
ได้ยังได้ห่อยังพี่บอลได้ห่อยัง
ห้าเจ็ด
โอเค
ไอ้น้องมึงเก่งมึงเก่ง
ไม่ต้องกลางแล้วนะ
ไปมึงแพ้ทำไม
ไอ้เหี้ยปืนกูสิบกระบอกนะนี่ไอ้สัตว์ปืนมึงสี่สิบมึงไหวไหมนี่ไอ้เหี้ย ปืนมึงสี่สิบไหวไหมนี่
สัตว์เลิกกินนมกล่องก่อนนะไอ้เหี้ย
มีห่อไหมห่อให้กูหน่อย
เลยห่อเลย
รวมฮาคีอยู่แล้วเว้ยเผื่อใครไม่เห็นบางคนมันไม่เห็นนะฉันมันเกิน
หน่อยห่อเพื่อนหน่อยห่อ
ทิ้งไว้พี่ใครมีห่อห่อทิ้งไว้ให้เนาะ
เออห่อเลยห่อเลยมาเอาเอาตัวแคมป์เอาตรงกลางนี่ใครไม่มีห่อมาตรงกลาง มาตรงกลางเดี๋ยวเพื่อนห่อให้เดี๋ยวเพื่อนห่อศพให้ห่อเลยแคมป์ห่อเลยเนาะ
ใครพร้อมออกนะ
ห่อไปแล้วสามห่อ
ตอนนี้ไม่